เอาแชร์ไงเหรอ เอ้ บีเอ็มมีฟันขึ้นแล้ว ได้กี่เดือนแล้วเนี่ยฟันขึ้นเนี่ยฟันขึ้นกี่ซี่แล้วครับอ้าปากดิ เร็ว เดี๋ยวดูฟันดิ ฟันขึ้นแล้วครับ บีเอ็มฟันขึ้นแล้ว ฟัน บีเอ็มขึ้นแล้วครับขึ้นกี่ซี่แล้วดูดิไหนป้าดูสิอ้าว
ด้วย
อ้าวอ้าว
ได้เปิดน้ำมากินน้ำใส่เด้อ ของน้ำได้ยินเสียงน้ำล้นบ่ ของน้ำฟังหุ่นมีน้ำล้นบ่ มีคนไปเปิดน้ำเป็นบ่ ถ้าล้นเราก็ปิดไปเด้อ
ไหนดูฟันดิฟันขึ้นกี่ซี่แล้วไหน อ่าดิไหนดิ กี่เดือนแล้วเนี่ยฟันขึ้นอ่ะเนี่ย เออฟันขึ้นแล้วกี่ซี่ ไหนดูสิเออฟันขึ้นแล้วเป็นไอ้น่าภาคภูมิใจมากเลย ครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม
ระวังตก